ครับผมสวัสดีครับ ผมเซลนนท์นะครับผมคูโบต้าเจริญชัย สาขาหนองบัวแดงนะครับ ตัวนี้ตัวด้านหน้าจะมาพบกับ MU49 นะครับผม 02-B นะครับ ตัวนี้ ดาวเริ่มต้นนะครับผม 15% นะครับผม ตัวนี้ฟรีดาวได้นะครับ รุ่นนี้นะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับผมของเดือน กรกฎานะครับผม ตัวนี้เป็น MU49 นะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆคันนะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมัน B20 ให้ด้วยนะครับผม สำหรับ MU49 นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดล้อหลังนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับรอบคัน ช่วงนี้ก็ขอฝากเครื่องอัดฟางไว้หน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวดู MU49 ไว้ด้วยแล้วก็จะ พูดเรื่องโปรโมชั่นของเครื่องอัดฟางนะครับตอนนี้ ช่วงนี้ก็ดาว 65,000 นะครับสำหรับเครื่องอัดฟางนะครับ สำหรับ MU49 นะครับผมราคา เฉพาะตัวรถนะครับผม 716,000 บาทนะครับ ใบมีดนะครับผม 65,000 ผานพวนนะครับผมผาน6นะครับราคาอยู่ที่ 60,500 บาทนะครับส่วนโรตารี่นะครับผม2เมตร20นะครับราคาอยู่ที่ 75,500 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 3 อย่างนะครับรวม 917,000 บาทนะครับผมปกติดาวเริ่มต้นที่ 100,000 บาทนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นดาวที่ 10% ได้นะครับ 15% ประมาณนี้นะครับแต่นี้ก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมรับรถก็ หลักหมื่นนะครับผมหลักพันนะครับได้นะครับ ถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็ฟรีดาวได้เลยนะครับ ตัวนี้ใบมีดนะครับผม FD 190นะครับขนาดใบมีดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรุ่นใหญ่นะครับผม M758898 เดี๋ยวผมจะลงให้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม